สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาดู ถนนสายเก่านะฮะสมัยสงครามร่มเกล้านะครับแห่งเนิน 1428 นะมันจะอยู่ตรงที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็เราได้ขึ้นมาตรงที่ถนนสายนี้จะเป็นสมัยเมื่อสงครามนะครับเขาได้สร้างขึ้นมา เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วนะฮะ ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ยังมีพวก สัตว์ป่าอะไรพวกนี้มากมายนะแต่ว่าเราก็ถ่ายไม่เจอเพราะว่าเราขี่รถมาเสียงดังด้วยครับ แถวนี้ยังเป็นถนนสายเก่านะฮะถนนสายเก่าสายแต่ก่อนที่ ทำสงครามแล้วก็ เมื่อก่อนเขาจะไว้บรรทุกทหารแล้วก็ลากพวกปืนใหญ่อะไรพวกนี้นะขึ้นไปข้างบน แต่ว่าถนนเส้นนี้ก็ เราก็ขึ้นมานะตรงนี้เราก็ ใช้จอบขุดมั่งอะไรมั่งนะฮะซ่อมถนนขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เราก็ซ่อมกันช่วยกันทำเราก็ได้ขี่รถมานะฮะวันนี้ขี่รถมาอันนี้เขาเรียกว่าแถวบ้านนะฮะเขาเรียกว่ารถซิ่งนะฮะ หรือว่าใช้เครื่องคูโบต้าทำนั่นนะฮะแถว ถ้าเกิดในเมืองเขาจะเรียกรถคูโบต้านะฮะแต่ว่าถ้าเกิดแถวบ้านผมก็ จะเรียกว่ารถซิ่ง ตรงนี้ก็ขับขึ้นมานะเป็นทางขึ้นเขานะทางค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียว เพราะว่าอันนี้ก็ ขับ ตามถนนสายเก่านะ น้ำซ้อมั่งทุกวันนี้ก็เป็นป่าวัวป่าควายฮะคือเขาปล่อยวัวปล่อยควายอะไรพวกนี้ใส่ มันก็เลยทำให้เป็นหลุมเป็นบ่อนะฝนตกมาถนนซ้อมั่งอะไรมั่ง มันก็ทำให้เป็นร่องน้ำเป็นอะไรพวกนี้นะ เราก็ขับขึ้นมาแถวนี้ก็ ยังแบบไม่ค่อยเป็นร่องเท่าไหร่เพราะว่า มันเป็นที่ราบฮะที่ยังแบบบนภูเขาเนี่ยแต่ว่าเป็นถนนราบๆเรียบๆฮะ มันก็เลยไม่ได้เป็นร่องมากเท่าไหร่ อันนี้คือขับรถขึ้นมาเร็วๆนี่ไม่ได้นะก็คือต้องค่อยๆคลานแล้วก็ อีกอย่างนึงคือผมขับมือเดียวด้วยแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะฮะมันก็เลยดูแบบ อาจจะมีสั่นๆมั่งอะไรมั่งนะเพราะว่ามันขับมือเดียวด้วยฮะมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ดูฮะอันนี้เริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อเริ่มเป็นหินแล้วแถวนี้คือน้ำเริ่มซ้อครับ ซ้อพอดีช่วงที่มาขุดกันนะ ไม่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยเอาโทรศัพท์ไว้ที่รถก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่ซ่อมถนนกันให้ดูนะฮะอันนี้ก็เพิ่งซ่อมกันเสร็จแล้วก็ ขับกันขึ้นมา อันนี้ก็มาหาไอ้พวก ของกินนะฮะเป็นพวกของกินในป่าเดี๋ยว ไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลงใน วิดีโอสั้นของ YouTube นะครับเดี๋ยวจะทำ จะเอาของป่าที่มาหาให้ดูนะฮะ ว่าเรามาหาอะไรกันทำไมถึงได้โอ้ลงทุนขนาดนี้ อันนี้เราก็ซ่อมถนนหมดแล้วนะฮะ ซ่อมถนนหมดละ อันนี้เราก็ขับขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ผมก็ขับมือเดียวด้วย แล้วก็ถ่าย วิดีโอไปด้วย มันก็เลยดู อันนี้เป็นสมัยแต่ก่อนนี่คือทางนี่อยู่สูงมากนะ อยู่ข้างบน อันนี้เราก็ขับมาเรื่อยๆ ขับมาเรื่อยๆ หลายๆคนอาจจะคิดว่า อยู่บ้านนอก ลำบากอะไรพวกเนี้ย แต่จริงๆบ้านนอกอากาศดีฮะ ทุกวันนี้ในเมืองอาจจะร้อน แต่ว่า แถวชนบทบ้านเราเนี่ยคืออากาศเย็นมากนะครับตอนนี้ คืออาจจะดูมีแดดเปรี้ยงๆ แต่ว่าอากาศเย็นนะครับ เย็นสบาย อันนี้ก็ ซ่อมกับเพื่อนไง มากัน3คนแล้วก็3คันด้วย เนี่ยตรงนี้เป็นหลุมมากนะเป็นหลุมเป็นบ่อมาก ตรงนี้ก็ ซ่อมกันนะฮะ ซ่อมกับเพื่อน 2-3 คนนั่นนะครับ ตรงนี้เป็นหลุมลึกมากนะ อันนี้ขุดดินถมเอาตรงนี้ เพราะว่ามันเป็น แต่ก่อนถนนอยู่สูงนะ แต่ตอนนี้คือถนนฝนตกฝนซ้ออะไรมันก็ เลยทำให้ลึกลงมาเลย อันนี้ผมก็ถ่ายมือเดียวด้วยอะไรด้วย มันก็เลยขับยากหน่อย นี่ฮะ ตรงรถเพื่อนๆของเราเนี่ยฮะ โอ้ เลี้ยวไม่ทันนะ เพราะมันมือเดียวมันขับยากตรงนี้ ชนดินไปแล้ว ดีที่เป็นไม้ ถ้าเกิดเป็นรถแบบ โอ้ เป็น รถรุ่นใหม่อะไรพวกนี้ยุบครับ อันนี้เป็นรถ แถวบ้านผมเขาเรียกรถซิ่ง ชนดินชนอะไรพวกนี้มันก็เลยไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นในป่านะ ในป่าเราก็จะพักแรมกันตรงนี้นะฮะ จอดพักแรมกันคืนนี้ตรงนี้นะฮะ อันนี้นะครับ รถแบบนี้แหละ ที่พวกผมเรียกว่ารถซิ่ง ก็ยังเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะ ยังเขียวขจีอยู่ อันนี้ก็มากับเพื่อนๆนะ 3 คน เราก็จะมาตั้งแคมป์กันตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณ